Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้เตรียมพร้อมต้อนรับพิธีกรแห่งปี ที่จะมาชิงพื้นที่พิธีกรใหม่ในรายการ
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่มาขโมยตำแหน่ง ซึ่งผมเคยได้มาแล้ว
ก็ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าปีนี้มันเป็นปีของนุ้ย คนที่ได้รับรางวัลนี้จะได้มาเป็นพิธีกรที่รายการนี้
เอาล่ะ
และมาฟังการเตรียมความพร้อมในการมีลูกคนที่สองของแพทณปภาว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
แพทเนี่ยเขาวางแผนจะมีเบบีให้พ่อพีนะฮะ เมื่อไหร่
เริ่มกระบวนการแล้วพ่อ
เริ่มไปแล้ว
เริ่มไปแล้วแต่น้องยังไม่มา
ปรึกษาแพทย์ป่ะ
ตอนไปตรวจอ่ะคุณเขาตรวจลูกชายเขาด้วยนะคุณหมอบอกเลยว่า ของเขาคือซูเปอร์แมนเลยนะ
แปลว่าเขาว่ายเร็วมากไมเคิลเฟลป์
วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนี้ 6:20 น.แล้วเจอกัน